หนูชื่อเด็กชายอะไรนะครับ
เด็กชายอธิบดีวิมล
ชื่อเล่นชื่อน้อง น้องอะไรครับ
น้องกระโดย
น้องก้า น้องคูก้า ไม่ใช่น้องกระเทยนะ
น้องกระทอย
<laughs> น้องกระทอย
หูคุณแม่เป็นไรเนี่ย
โอ้คุณแม่เป็นอะไร หนูเรียนอยู่ชั้นอไหนนะครับ
สอง
อสอง อยู่โรงเรียนอะไรนะ โรงเรียน
เทศบาลสวนหลวง
คุณลูกเล็กมีเรียนออนไลน์ผ่านซูม
เรียนไม่เป็น
คุยกับคุณครูผ่านมือถือ
เรียนแต่ออนไลน์เหรอ
ใช่ เรียนผ่านซูม
แล้วก็ไม่ต้องไปโรงเรียนเหรอ
ไม่ต้องไปโรงเรียน เรียนอยู่ที่บ้าน ได้คุยกับคุณ
งั้นเอาเว้ย
เรียนไหม
เรียน
สมัครไหม
สมัคร
โอเค
สมัครเลย
งั้น งั้นสวัสดีครับคุณครูเร็ว หันหน้ามาแล้วสวัสดีแม่จะส่งให้คุณครูแล้วนะ จะสมัครกันนะ
สมัครแก
สม สมัครใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมครับ โอเค งั้น
เรียนออนไลน์เอามีคำบอกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะบอกเอง โอเคเป็นว่าน้องครูก้าสมัคร
ไหน
ดออกดอก ฉะบา อันนี้ฉะ อ่านว่าฉะแต่ไม่มีสระอะนะลูก ชอช้างอ่ะ สระอะลดลูก บออาบาน่ะ
อินโดนีเซีย
ประเทศไหนนะ
อินโดนีเซียเนี่ย
มาเลเซีย ดอกไม้ประจำชาติมาเลเซีย
อิน อินโดนีเซีย
ใช่เหรอ
สีชมพูน่ะลิ้น ลิ้นสีแดงไม่ได้เรียนลิปสติกนี่เนี่ย
ไม่ได้อะไรนะ
ไม่ได้เรียนลิปสติกเนี่ย
ไม่ได้เรียนติกใช่ไหมแต่ลิ้นเป็นสีแดง
อืม
อือหือ มีรูปอะไรบ้างนะลูก เอ๊ะทำไมหนูระบายสวยจัง หนูระบายเองเลยเหรอคะ
ใช่
ระบายสวยอะ
ไม่มีใครช่วย
ไม่ช่วยแล้วไม่ใช่งานเนาะ งานของหนูหนูก็ต้องทำเองระบายสวยไม่ออกนอกเส้นด้วย อือหือ ไหนอธิบายที่มีรูปอะไรบ้าง
มีรูปภาพ แต่
อ่า
ดอกไม้
อ่าฮะ
เข็มพิซซ่า ศีรษะก็คือเอาไว้ปาก
อืม
มือก็ไว้เข็ม จมูกก็ไว้ดอกไม้ ตาก็รูปภาพ หูก็เต
อ๋ออันนี้คือ ภาพสัมพันธ์กันใช่ไหม
ใช่
อือฮึ อือฮึ
ก็ต้องเหมาะกับหู
อือฮึ
สีชมพูยังไม่ได้ทำ อืม
ครูก้าถนัดนอนทำกับพื้นใช่ไหม
ถนัด
นั่งบนโต๊ะไม่ถนัดเนาะ
อืม
นั่งจนเก้าอี้พังไปแล้วตัวหนึ่งใช่ไหม
อืมคุณแม่นั่ง
คุณแม่นั่ง
คุณแม่นั่งหักเลย
คุณแม่นั่งเก้าอี้หนึ่ง
น้ำหนักเยอะ
คุณแม่นั่งเก้าอี้ครูก้าหัก
อันนึงก็ หัก อันนึงก็ขาด
เหรอ
เก้าอี้พับก็ขาด
เก้าอี้พับก็ขาด
แล้วเก้าอี้นั่งก็หัก
เก้าอี้พับก็ขาด เดี๋ยวไปซื้อเอ็นมาให้คุณแม่ซ่อมเก้าอี้พับอะต้องเย็บใหม่นะ
อืม เสร็จแล้ว
ว้าวสวย โอเคสวย
รูปสีชมพู
อือฮึ
เนี่ยมีอันนี้ เอ้ย
อ่าฮะ
ไว้ทำหลังคาบ้าน
อือฮึ อ่าทีนี้เขียนผอผึ้งตามรอยปะลูก
อือฮึอันเล็กกัน
เอ๊ะเวลาวาดวงกลมนี่เขาต้องวาดจากซ้ายไปขวานะลูก วาดจากซ้ายไปขวาครับ จากมือซ้ายลูก ขีดไปหามือซ้าย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละถูก อย่างเงี้ยถูกวิธี อีกห้านาทีมาทำการบ้านกันนะครับ ตอนนี้ครูก้าทำอะไรอยู่ครับ คุณครูส่งงานมาทางไลน์ค่ะ ส่งลิงก์ YouTube มาให้เรียนน่ะ เหลือเวลาอีกสองนาที
น่ะ
ครับ
แดงหาทางออกไม่เจอ
ไม่รู้คุณครูส่งลิงก์มาให้เรียนนะลูก ผมไม่ได้ส่งงานมากี่วันแล้วครับ
หกสิบวัน
โห สองเดือนเลยเหรอ เดี๋ยวคุณครูจะเรียกไปเอาค่าอาหารกลางวันอีกแล้วนะ ต้องเอางานไปส่งคุณครูนะครับ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที
ผ่าน
อ้าว เล่นเกมไม่ผ่าน แต่หมดเวลาแล้วก็ต้องเลิกเล่นนะลูก
อืม
ต้องทำการบ้านนะครับ หนึ่งสองสามปีด หนึ่งสองสามปีดถ้าแม่นับหนึ่งสองสามต้องขึ้นตัวต่อไปเลยนะ ให้เสร็จนะ ให้ไวหนึ่งสองสามปีดทันไหม หรือเสร็จก่อน เอาไปเร็วหนึ่งสองสามปีด ถ้าแม่ปีดคือเป่าลูกหวีดนะอ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ปีด
เอาเร็วๆหน่อยดิถ้านับแล้วก็คือต้องเอาดินปากกานี่จรดเลยเอาดินสอจรดตัวอักษรเลย หนึ่งสองสามปีด ถ้าปีดนี่คือต้องเสร็จแล้วนะ อ้าวหนึ่งสองสามเริ่ม
แล้ว
หนึ่งสองสามเริ่มปีดหมดเวลาแล้วไปเริ่มตัวใหม่ให้ไวให้ไว speed หน่อย สวยๆนะอย่าออกนอกเส้นนะ อ่ะหนึ่งสองสามปีด อ่ะหนึ่งสองสามปีด
เอาเวลาน้อยเกิน
มีสมาธิไม่หัวเราะอ๋อน้อยเกินไปเอองั้นต้องนับถึงห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าปีดหมดเวลา อ้าวไปเริ่มตัวใหม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าปีดหมดเวลาเร็ว speed หน่อยดิ อ้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าปีดหมดเวลาเร็วเริ่มตัวใหม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าปีด
ทำทัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าปีด
<laughs>
หนึ่งสองสามสี่ห้าปีด หนึ่งสองสามสี่ห้าปีด หนึ่งสองสามสี่ห้าปีดทำไมปีดต้องให้เสร็จเลยนะต้องไวอ่ะหนึ่งถ้าหนึ่งปุ๊บให้เริ่มดินสอจรดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าปีดเร็ว เออไปอ่ะจบ
เขียนตัวหนังสือ
อ่ะโอเคโอเคเขียนหนังสือเขียนตัวหนังสือนี่นับไหม
นับ
นับไหมอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
นับ ปีด
หกอ้าวเสร็จแล้วเหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าปีด
<laughs>
หนึ่งสองสามสี่ห้าปีด หนึ่งสองสามสี่ห้าปีด หนึ่งสองสามสี่ห้า ปีด เขียนตัวหนังสือนี่ห้านับนานไปไหมต้องนับสามพอมั้งอ่ะหนึ่งสองสาม
นับสิบไหม
ถ้า โอเคนับสิบอ่ะหนึ่งสองสามคุณแม่ก็เหนื่อยปากด้วยนับรู้ หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
อ่ะเริ่มเริ่มตัวต่อไป
จบแล้ว
ให้แม่นับสิบวิใช่ไหม
ให้นับห้าสิบวิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคุณแม่ก็เมื่อยปากเลย
เอ็ด เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ทำถึง หกสิบวิไหม
อ่าอ่าเร็วเร็วอันนี้อ่านว่าไง
หนึ่ง
อ่านว่าไงครับ ตัวที่หนูกำลังเขียนอยู่ครับ สะกดสิ
ทออีดี
โอเค เก่งมาก เอาเขียน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาทำถึงหนึ่งร้อยไหม
โอเค โอเค
ก็คือแบบว่าเขียนทุกอันเลยอ่ะ
อ๋อ โอเค งั้นคุณแม่ให้หกสิบวิแล้วกัน
ให้ห้าห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ให้หนึ่งร้อยวิไหม หนึ่งร้อยวิแบบว่าทำให้จบหมดแบบ
โอเค โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอ็ด
ก็เขียนตัวนั้นแหละ แต่คุณแม่นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คุณแม่เมื่อยปากก่อน
เมื่อยปากเหรอนับเยอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พอไหม
อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แต่ว่ายี่สิบวิดิเอายี่สิบวิ
โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอ
ทำจบพอ้ดีเลย
โอเค เก่งมาก
โรงเรียนทำไม่ได้
อะไรนะ คุณแม่ช่วยเขียนได้ไหม ไม่ได้เนาะ เพราะอะไรคะ
เพราะจะทำกันได้
ถ้าคุณแม่ช่วยเขียนแล้วมันจะเป็นอะไรคะ
ทำไม่ได้
อ๋อ
ไม่เก่ง
อ๋อ ถ้าคุณแม่ช่วยมันจะไม่เก่งใช่ไหม
อืม
น้องก้าต้องทำเองใช่ไหม
อืม
เก่งมากเลยอ่ะ คิดได้ไงครับ ทำไมถึงคิดได้ครับ <laughs> ตบมือให้ตัวเอง ทำไมถึงคิดได้ลูก เพราะเป็นอะไร เพราะเป็นอะไร